สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับครูเก้ณ Oka Cafe อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ Q&A เกี่ยวกับการทำความสะอาด ฝาปั้มลมของเจ้า Staresso mirage sp300 นะครับ เชิญเข้ามาเลยครับผม ขั้นแรกนะครับเราก็เปิดเจ้าแกนฝาปั๊มมือนี้ออกมาเลยนะฮะถ้าสมมุติว่าขั้นแรกเราเปิดยากนะเราก็หาคีมล็อกนะครับดัดมันออกมาเบาๆนะครับจนกึ๊กแล้วก็ใช้มือหมุนออกมาได้เลย นี่ ตรงนี้ครับถ้าใช้ไปนานๆแล้วนะมันจะมีคราบกาแฟติดอยู่ และพวกจาระบีฟู้ดเกรดของเขาก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยเราก็เอาแปรงสีฟันเนี่ย ใส่กับน้ำยาล้างจานก็ได้นะฮะ แล้วก็ขัดมัน ขัดออกมาจนกว่ามันจะหายดำนะครับผม นี่คือขั้นแรกนะครับผม แล้วก็เอาผ้ากระดาษเช็ดให้เรียบร้อย พอเราเช็ดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะจาระบีฟู้ดเกรดมันจะไม่มีนะฮะให้คุณลูกค้าซื้อจาระบีฟู้ดเกรดเท่านั้นนะครับแล้วก็เอามาป้ายบางๆเนี่ยครับผม ตัวนี้เป็นสินค้าของเราทางโอกาสนะครับ ทั้งสองโลโก้ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าของเดียวกันครับผมครูเก้ครับผม ในถุงของเรานะครับก็จะมียาง O-ring food grade 2ตัวแล้วก็จาระบีแถมไปให้ด้วย ถ้าสมมติว่าเกิดยางของคุณลูกค้าไม่ได้เสื่อมหรือฉีกหรืออะไรครับให้ลองทำขั้นต้นอย่างที่ผมทำให้ดูก่อนก็คือล้างทำความสะอาดด้วยแปรงสีฟันอ่อนๆนะครับเช็ดให้สะอาดแล้วก็ทาจาระบีฟู้ดเกรดอย่างนี้ครับผม สิ่งที่คุณต้องมีนะครับ cotton bud ครับผมอันนี้ไม่ได้แถมให้นะฮะ ทาจาระบีฟู้ดเกรดไปนะฮะไม่ต้องเยอะมากเลยครับแค่นี้เดียวเท่านั้นนะครับผมแถมไปให้นี่ก็ใช้ได้หลายรอบเลยนะครับผมแค่นี้พอนี่ก็ถือว่าเยอะไปนะ ทาเข้าไปบางๆ ทาเข้าไปบางๆนะครับผม นิดเดียวพอแล้วก็เอาด้านนี้เกลี่ยอย่าเยอะมากครับอย่า pressure ไม่มีนะครับผมถ้ายางยังใหม่อยู่พอเราสวมเข้าไปแล้วอ่ะมันก็จะมีแรงดันแล้วเนาะเพราะว่าอันเก่ากาแฟมันทำให้มันไม่มี pressure นะครับผม นี่ครับ บิดด้วยมือธรรมดาเพราะว่าถ้ากดบ่อยเราก็มาทำความสะอาดสักอาทิตย์หนึ่งละครั้งก็ได้หมุนแค่นี้พอ โอ้ feeling เหมือนกับซื้อมาใหม่เลยครับบอกเลยแต่ถ้าว่ามันเสื่อมแล้วดูง่ายๆยางมันจะหด ถ้ายางมันหดแล้วค่อยใส่ยางเสริมครับผมอย่างนี้ครับผมเนี่ยพอครั้งหน้าเสร็จก็บิดด้วยมือเปล่าก็ได้นะครับ ใส่ยางเสริมเข้าไปนะครับ เราก็ต้องเอา O-ring ตัวเนี้ยที่คุณซื้อไปเนี่ยเอาไปใส่ตรงไหนได้บ้างผมแถมไม่ให้2อัน อย่างแรกเลยนะครับถอดตัวนี้ออกก่อนปึ๊บ หาครีมนี้มา จะสะดวกที่สุดใส่มันเข้าไปครับ ใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไป เงียบ ใส่มาเรียบร้อย และก็ใส่จาระบีฟู้ดเกรดของเราเข้าไปนิดนึง นั่นแหละบางๆครับบางๆไม่ต้องเยอะมากถ้าเยอะมากแล้วเดี๋ยว pressure มันหายนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไป อันนี้ สำหรับคนที่ยางเสื่อมเท่านั้นถ้าซื้อไปหวังว่าจะให้ pressure มันเยอะมันจะไม่เยอะนะครับมันจะกลายเป็นอั้นเพราะฉะนั้นยางคุณไม่เสื่อมใส่ยาง O-ring เข้าไปอีกมันก็จะยิ่งกดยากเพราะฉะนั้นดูคลิปนี้แล้วก็ไปทำตามได้เลยครับ วิธีการถอดนะครับ เช่นกันถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าใส่ไปแล้วแล้ว pressure มันกดยากมันอั้นเกินไป เนี่ยนะครับจับมันขึ้นมาหลุดออกมาเลย และใช้ยางเดิมทำความสะอาดยางเดิมๆก่อนลองดูว่า pressure มันยังมีไหมทาจาระบีฟู้ดเกรดบางๆแล้วลองกดดูถ้ามันปั๊มได้ใช้ตัวเดิมไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้ามันหดแล้วฉีกแล้วค่อยเสริมยางนะครับยางอีกวงหนึ่งสามารถใส่ตรงนี้ได้ปลายนี้เผื่อบางคนใช้จนฉีกขาดก็มาเปลี่ยนได้ โอเคครับ Q&A สำหรับวันนี้ Oka Cafe และครูเก้ก็ขอลาไปก่อนณบัด now และเจอกันครั้งหน้า Q&A จะเป็นเรื่องอะไรคอยติดตามชมครับ Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้พบกันครับ